นี้นะคะไปที่อีกหนึ่งเรื่องที่ก็ดูแล้วก็ทะแม่งทะแม่งเหมือนกันนะคะเรื่องของการยึดอายัดโดรนจำนวนมากกสทช.ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางค่ะอายัดโดรนและอุปกรณ์ตรวจจับย่านสมุทรปราการนะคะเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเจ้าของเป็นชาวสิงคโปร์ประสานกับกรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.บอกว่าสถานการณ์ประเทศขณะนี้มีความอ่อนไหวกสทช.จึงสนับสนุนภารกิจหน่วยงานความมั่นคงทุกด้านล่าสุดเนี่ยก็ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการค่ะแล้วก็ไปพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนอุปกรณ์ตรวจจับและก็ต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือว่าแอนตี้โดรน ไปพบรถตรวจสอบคลื่นความถี่อีกจำนวนหนึ่งค่ะก็มีการอายัดอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อตรวจสอบใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับกสทช.และประสานกรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าด้วย นายไตรรัตน์บอกว่าจากการตรวจสอบเจ้าของบริษัทเป็นคนสัญชาติสิงคโปร์แล้วก็ยังอยู่ในต่างประเทศจึงได้ตรวจสอบผู้ดูแลบริษัทซึ่งเป็นคนไทย ในเบื้องต้นก่อนนะคะโดยของกลางแต่ละชิ้นเนี่ยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเพราะว่าอุปกรณ์บางส่วนบริษัทประกอบเองบางส่วนนำเข้าค่ะกสทช.ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากช่องทางสื่อสารทางการเพราะว่าบางเรื่องอาจจะมีผลต่อฝ่ายตรงข้ามจากการเผยแพร่ข่าวอย่างรวดเร็วในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆสำหรับฐานความผิดผู้ใดกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพรบวิทยุคมนาคมซึ่งห้ามมิให้ผู้ใดทำมีใช้นำเข้านำออกหรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ